สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิติมายางจิต วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการปฏิวัติเกษตรกรรม การปฏิวัติเกษตรกรรมคืออะไร คือการเปลี่ยนแปลงจุดมุ่งหมายการผลิตทางการเกษตร จากการผลิตเพื่อการบริโภคภายในครัวเรือน มาเป็นการผลิตเพื่อจำหน่ายตามความต้องการของตลาด โดยมีการเปลี่ยนแปลงวิธีการผลิตเพื่อให้ได้ผลผลิตมากยิ่งขึ้น ด้วยการพัฒนาเทคนิคการผลิต ซึ่งเกี่ยวข้องกับการบำรุงที่ดินที่เพาะปลูก การใช้ปุ๋ยช่วยเร่งการผลิต การปลูกพืชผลไม้ชนิดใหม่ๆ การปลูกพืชหมุนเวียน การใช้เครื่องมือแผนใหม่ทางการเกษตร ตลอดจนการปรับปรุงพันธุ์พืชและสัตว์เลี้ยงให้ดียิ่งขึ้น การปฏิวัติการเกษตรเกิดขึ้นก่อนในประเทศอังกฤษเมื่อต้นศตวรรษที่ สิบแปด จากนั้นการปฏิวัติอุตสาหกรรมจึงได้เกิดตามมา มูลเหตุของการปฏิวัติการเกษตรคือ หนึ่ง การเพิ่มขึ้นของประชากรอังกฤษ สอง การเพิ่มขึ้นของราคาสินค้าเกษตร สาม ความต้องการวัตถุดิบและผลผลิตทางการเกษตรเพื่อป้อนโรงงานอุตสาหกรรม สี่ การลงทุนทางด้านการเกษตรอย่างมากมายของบรรดานายทุน การกั้นรั้วเพื่อเหตุผลทางเกษตรกรรม การกั้นรั้วมีความหมายเท่ากับการจัดสรรที่ดินและสิทธิการถือครองที่ดินของบุคคล โดยทั่วไปอาจแบ่งความหมายออกเป็นสองความหมายคือ หนึ่ง หมายถึงการรวบรวมที่ดินที่อยู่กระจัดกระจายให้รวมเข้าเป็นผืนเดียวกัน เพราะการเพาะปลูกด้วยระบบนาสองทุ่งหรือสามทุ่งนั้น ที่ดินส่วนหนึ่งจะถูกปล่อยทิ้งไว้โดยไม่ได้ทำประโยชน์ ซึ่งเป็นวิธีการที่ล้าสมัยและไม่มีประสิทธิภาพ สอง หมายถึงการจำกัดที่ไว้เพื่อเลี้ยงสัตว์ ป้องกันแกะหรือสัตว์เลี้ยงอื่นๆ เข้าไปทำความเสียหายแก่พืชผลที่เพาะปลูกไว้ การพัฒนาเทคนิคในการเกษตร นอกจากจะมีการเปลี่ยนแปลงในการถือครองกรรมสิทธิ์ในที่ดินแล้ว การพัฒนาทางเทคนิคต่างๆในการเกษตรก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดการปฏิวัติการเกษตร เพราะแม้จะมีการกั้นรั้วเกิดขึ้น แต่จำนวนที่ดินเพื่อการเพาะปลูกและการเลี้ยงสัตว์ไม่ได้เพิ่มขึ้น การเพิ่มปริมาณผลผลิตทางการเกษตร จึงเป็นไปได้ไม่เต็มที่หากไม่มีการปรับปรุงเทคนิคการเพาะปลูก ในที่สุดผลผลิตที่ได้รับก็จะต้องลดลงตามกฎที่ว่าด้วยการลดน้อยถอยลง ดังนั้นจึงได้มีนักวิชาการทางการเกษตร และนักประดิษฐ์ที่สำคัญหลายท่านได้คิดค้นและประดิษฐ์เครื่องมือทางการเกษตรตลอดจนปรับปรุงวิธีการเพาะปลูก เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต ผลของการปฏิวัติการเกษตร การปฏิวัติการเกษตรเกิดขึ้นในศตวรรษที่ สิบแปด ซึ่งเป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงทางด้านระบบการเกษตร เช่น การกั้นรั้วและการเปลี่ยนแปลงในเทคนิคการผลิตอันเป็นผลงานของบุคคลสำคัญหลายๆท่าน ได้บังเกิดผลประโยชน์แก่ประเทศอังกฤษเป็นอย่างมาก ขณะที่การปฏิวัติการเกษตรได้ดำเนินไปก็ได้เกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรม จึงทำให้ผลการปฏิวัติการเกษตรที่เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตของอุตสาหกรรมของประเทศอังกฤษอย่างแยกไม่ออก กล่าวคือ การเกษตรนับเป็นหน่วยทางเศรษฐกิจขั้นพื้นฐานที่ทำให้เกิดการพัฒนาด้านอื่นๆ เช่น ภาคอุตสาหกรรมและการพาณิชย์ ได้ขยายตัวและพัฒนาอย่างรวดเร็วเพราะการผลิตของภาคเกษตร สามารถช่วยบำบัดความต้องการของประชากรในภาคเศรษฐกิจต่างๆ ได้ดังนี้ จึงอาจกล่าวได้ว่าการปฏิวัติการเกษตรมีอิทธิพลหรือเป็นแรงผลักดันให้มีการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ และในทางกลับกัน ความเจริญเติบโตของภาคเศรษฐกิจอื่นๆ ก็ช่วยส่งเสริมและกระตุ้นให้ภาคเศรษฐกิจได้รับความพัฒนาไปด้วยเช่นกัน สภาพการเกษตรระยะต่างๆ นับตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ สิบแปด เป็นต้นมา แม้ว่าความต้องการอาหารและผลผลิตทางการเกษตรของประเทศจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก แต่ผลจากการปฏิวัติการเกษตรทำให้ประเทศอังกฤษสามารถมีอาหารและผลผลิตทางการเกษตรอย่างเพียงพอที่ตอบสนองต่อความต้องการที่เพิ่มขึ้น และยังสามารถส่งผลผลิตทางการเกษตรเช่น ข้าวสาลีไปจำหน่ายที่ต่างประเทศได้ด้วย อย่างไรก็ตามภายหลังปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ปริมาณผลทางการเกษตรของอังกฤษเริ่มไม่เพียงพอต่อความต้องการภายในประเทศ ประเทศอังกฤษต้องสั่งซื้อข้าวสาลีจากต่างประเทศเข้ามาบริโภค ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า ถึงคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า ประเทศฝรั่งเศสได้ทำสงครามกับประเทศต่างๆ และประเทศอังกฤษก็ได้เข้าร่วมต่อต้านและทำสงครามกับฝรั่งเศสด้วย ทำให้เกิดอุปสรรคในการสั่งซื้อข้าวสาลี ประกอบกับเกิดความเสียหายในการเพาะปลูกข้าวสาลีหลายแห่ง ประเทศอังกฤษทำให้ราคาของข้าวสาลีและผลผลิตทางการเกษตรอื่นๆ ขยับตัวสูงขึ้นกว่าสองเท่า แรงกดดันดังกล่าวทำให้ประเทศอังกฤษต้องทำการปรับปรุงและขยายพื้นที่เพื่อทำการเกษตรออกไปอย่างขนาดใหญ่ มีการหักล้างถางพงเพื่อทำการเกษตรกันทั่วไป จนแทบไม่มีที่นาว่างเปล่า เกษตรกรที่ไม่มีเงินทุนหรือไม่มีที่นาต่างก็ดิ้นรนขอกู้ยืมเงิน ขอเช่าที่นาเพื่อทำการเพาะปลูก ซึ่งกิจกรรมทางการเกษตรในระยะเวลาดังกล่าวได้รุดหน้าไปอย่างรวดเร็ว ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการขายผลผลิตของตน หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ และอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ที่ช่องตามไปเรียนด้วยนะคะ